คือเวลาเจมส์ร้องเพลงครับมันแบบดูสดใสมากเลยอะ รักการแรปของปอร์เช่มาก เติร์ดเวลาร้องแบบมันจะ cool ๆอ่ะชอบอ่ะ โอ้โหเสียงแจ็คกี้สูงแบบดีอ่ะ โอ้โห เปิดมาขนาดนี้ก็ตายสิครับ โอ้ย โอ้โหร้องสดได้แบบ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในช่องมีเรื่องแชร์ครับวันนี้เราอยู่ในช่วงมีเรื่องแชร์ขอ react สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ react ตามคำขอนะครับซึ่งครั้งนี้นะครับผมก็จะมาทำ react showcase ของวง Trinity นะครับโดยผมจะแบ่งด้วยกันเป็น3 part นะครับครั้งนี้ผมขอหยิบเป็น stage 1มาก่อนนะครับสำหรับใครที่รออยู่นะครับเข้ามาเลยนะครับวันนี้จัดไปเต็มๆ5เพลงเลยนะครับเอาเป็นว่างั้นเราไปดูพร้อมกันและ react พร้อมกันเลยครับผม งั้นเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับกับเพลงแรกครับเพลง Good Boy ครับผม ไปเลย โอ้ตื่นเต้นอุ้ย
You ready?
เวทีใหญ่มาก
Yeah. Put your hands in the air.
โห เวทีใหญ่มาก
Out there. We gon' party over here. 모두 같이 sing and let me hear you say.
โหยเจมส์โคตรเท่เลย แจ็คกี้ โอ้โหโอ้โหโยกโยก
I am a good boy.
โห
I am a good, good.
โอ้โห
Hey lady. Hey baby.
อุ้ยชอบอ่ะ
Everybody.
แบบเจมแบบเฮ้ยแบบ bad bad หน่อย
어딜 가나 줄었어 여자들이 보면 눈에
โหปอร์เช่ เฮ้ยแบบผมทรงนี้ปอร์เช่โคตรหล่อเลยอะ wet look ป่ะอย่างนี้เขาเรียกว่า wet look เนาะ
너 음주 흥취한 것 네가 뭔 원하는지 말 안 해도 돼 굳이 눕지
เติร์ดเติร์ด
보기와는 다르게 I don't play play play.
โอ้ย
갖고 장난 안 해. 사람들만
เติร์ดแบบมีเสน่ห์มากเลยครับเวลาร้องเพลงอะ
원하는 거 What you know about me 난 아니고 I am a good boy.
โอ้ย ชอบอ่ะชอบท่า อื้อหือ
I am a good, good.
โอ้โห ผมชอบเวทีมากเลยอะเวทีดีมาก
I am a good boy. Hey, 나와 같이 춤을 춰. 밤새워 동화 같은 꿈을 꿔.
อื้อหือเจมส์
Hey, 난 닮았은 왕자. 너는 들은 잃어버린 너의 빛난 자. Baby, where you at? 내 손은
โอ้โหสร้อยเจมส์ใหญ่มาก เท่อะ
Put your hands in the air. Put your hands in the air. How you feeling out there?
Put your hand
How you feeling out there? Got a party over here. 두 가지 Let me hear you say loud.
โอ้โห
Everybody say loud. Say loud.
เซลา โอ้โหใส่สุดกันทุกคนเลยอะ
You're ready? I'm ready. I'm ready. Oh, I am a good boy.
ชอบอะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยแต่ละท่าโคตรเจ๋งอะ
Good, good.
อื้อหือแจ็คกี้
I am a good boy.
โอ้โห เปิดมาขนาดนี้ก็ตายสิครับ โอ้ยสุดยอด งั้นเราไปต่อที่เพลงที่สองกันเลยดีกว่านะครับ เพลงที่สองเป็นเพลง IOU ครับผม ไปกันเลย เปลี่ยน feel นิดนึงนะครับ Good Boy เมื่อกี้แบบ เยี่ยมอ่ะ
In the star
โอ้
where you are เธอพาฉันให้เจอโลกใหม่
อื้อหือ
'Cause you light up my life
คือเสียงสดใสมาก
ฉันได้เป็นคนใหม่
โอ้โห
Girl, I owe you. Hey.
เสียงร้องสดไม่ต่างเลยอะ ร้องสดดีมาก
Everything's okay, everything. Everything's okay every day, every night.
แต่ที่ทุกเช้าไม่อยากจะตื่นและคืนไม่อยากจะหลับ ให้แต่ละวันมันผ่านไปเป็นไฟที่ใกล้จะดับ
อืม
แต่คนที่เกือบจะพัง ไม่เคยมีใครมารักมันเหมือนกับฉันได้เกิดมาใหม่เมื่อเธอมาเป็นที่รัก
ปอร์เช่แบบมีเสน่ห์มากเลยครับพออยู่บนเวทีอะ
เคยรู้สึกว่าหนึ่งนาทีนั้นจะนาน
เอ้ยดูดิ
เคยรู้สึกว่าเราจะตายไปอีกวัน
อ่าหยอกกันหยอกกัน
แต่พอได้ใช้เวลากับเธอทำไมทุกครั้งที่อยู่กับเธอก็เหมือนเวลาผ่านไปเร็วจนอยากจะหยุดมา
อื้อหือ
เคยคิดนะว่ารักแท้เป็นเรื่องตลกเพราะเคยได้ยินแต่คำว่ารักที่เขาแค่โกหกเป็น sad story
entertain แหละ entertain
ที่กลายเป็น happy เธอทำให้ฉันได้พบกับรักที่ดีในตอนจบ Baby girl คงเป็นเพราะเธอพาให้ฉันได้มารู้จักกับสิ่งที่ฉันไม่เคยได้เจอถ้าไม่มีเธอไม่รู้ว่าฉันจะเป็นยังไง You make me feel brand new 'cause I'm in love with you.
Where you are
โอ้โห
ได้เจอโลกใหม่
โอ้โหเสียงแจ็คกี้สูงแบบดีอ่ะ
ร่วมกัน เยี่ยมมาก เปลี่ยนให้ฉันได้เป็นคนใหม่ว่าไง Girl I owe you I owe you
โอ้ย ดี
Everything's
สวยมาก
owe you
นี่อย่างที่ผมบอกอะว่า ตัว background ของเวทีอะครับ
Okay every day every night
ภาพ background เวทีคือดีมาก
เธอมาทำให้โลกสีเทาๆ
แบบอินเตอร์มากเลยอะ
พอจะดูเป็นโลกที่สวยกว่าเก่าทำให้โลกมันดูไม่ค่อยว่างเปล่า When your love is all around About the way you hold me every night You make me feel so nice
อื้อหื อหันเลนไปอีกฮะ
ฉันคงไม่รู้ว่าเธอสำคัญเท่าไรไม่รู้เธอจะไง You've changed my life I wanna be a better man for you Wanna spend everything with you When you think about the future See you with me
อืมเติร์ดเวลาร้องแบบมันจะ cool ๆอ่ะ ชอบอ่ะ
girl. Rainy day you are my rainbow.
อื
You are all my tomorrow, girl.
ม
You make me feel brand new 'cause I'm in love with you.
น่ารักน่า รัก
In the sun where you are เธอพาฉันได้เจอโลกใหม่
อือหือ
Alright Light of my life เปลี่ยนให้ฉันได้เป็นคนใหม่
อื ม
Everybody!
Girl I owe you Hands up
โอ้
Hands up
โอ้
Hands up I owe you Everything's okay everything
คือจังหวะนี้ต้องแบบเอามือขึ้นอย่างนี้แล้วป่ะ
I owe you
โอ้ย
Everything's okay every day every night.
จบ โอ้โคตรน่ารักเลยอะเพลงอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เพลงที่3เลยดีกว่านะครับ อันนี้ให้ฟังแบบรัวๆเลยนะครับจะได้แบบต่อเนื่อง เพลงที่3สำหรับเพลงที่3เนี่ยคนขอเข้ามาเยอะมากเลยอ่ะ คือแบบ ผมต้องอั้นเอาไว้นะไม่ฟังกันเนี่ยเรามาฟังพร้อมกันและ react ให้ทุกคนดูนะครับ กับเพลงนี้เลย I Love You 3000 นะครับไปเลยครับ โอ้โห
Baby, take my hand, girl, I want to be your husband, 'cause I'm your Iron Man, and I love you 3000.
โอ้โห โอ้เสียงดีมาก
Baby, take a chance, 'cause I want
อื
To be something straight out of a Hollywood movie.
ม อุ้ยชอบสำเนียงอ่ะ
Yeah.
You see me standing there
อืมพอ เช่มาแล้ว
in my Hulk outerwear, and all you can think
คือผมชอบมากเลยที่แบบเวลาสองคนนี้เขาร้องกันแล้วแบบ
is where is the ring? 'Cause you know you wanna ask.
มันเป็น โทนเสียงที่เข้ากันมากอ่ะ
Scary moment will pass. You can see it in my eyes. Just take you by surprise.
And all your friends that tell you they see I'm planning to get on one knee,
อื ม โอ้โห
but you all need to be out of the blue.
แจ็คกี้ charming มากเลยฮะ
I'll make sure you have no clue when I ask.
Baby, take my hand, girl, I want to be your husband. 'Cause I'm your Iron Man, and I love you 3000.
อื ม อุ้ย แจ็คปอร์เช่ก็ร้องดี
Baby, take a chance, 'cause I want it to be something straight out of a Hollywood movie.
นะ
Yeah.
Now we're having dinner,
อื ม
and baby, I'm your winner. I see the way you smile, you're thinking about the eye.
อื ม
I reach in my pocket,
เสียงมีเสน่ห์มากอะจริง
emotional locking, and before I could ask, you answer too fast.
And all your friends, they tell you they see
ๆโห สาวๆหน้า เวทีนี่คือหักห้ามใจยังไงครับ
I'm planning to get on one
อื
knee.
ม
So now I can't stop thinking about you. You figured out all the clues.
โอ้โหสายตา
So now you ask.
สายตาปอร์เช่นี่แบบมีเสน่ห์มากเลยนะ
Baby, take my hand. I want you to be my husband. 'Cause you're my Iron Man, and I love you 3000. Baby, take a chance, 'cause I want is to be something straight out of a Hollywood movie.
อื้อหือ โอ้โหร้องสดได้แบบอื
Ba-da-ba-da-da-da.
ม
No spoilers, please. Ba-da-ba-da-da-dum. No spoilers, please. Baby, take my hand, girl, I want to be your husband. 'Cause I'm your Iron Man, and I love you 3000.
อืม
Baby, take a chance, 'cause I want is to be something straight out of a Hollywood movie, baby.
โอ้โห
Through the night passed out, I walked by with candlelight in my hand. You came out of nowhere and took me by surprise.
รักการแรป ของปอร์เช่มาก
Inscribe it on the sand. I will take all of your cries. Nowhere to be found. Stay together till we die. I'd rather we would be like this when the world was burning on no liar. Just like Iron Man, I pepper pot, I give you power. I give you lots of food when we fight. If I was forced to left you behind, I think I'd rather not.
เนี่ยมันเข้ากันจริงๆครับสองคนเนี้ยอื ยังไม่อยากให้จบเลยอะ โอ้ งั้นเราไปต่อกันที่เพลงที่ 4 เลยนะครับสำหรับเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบเพราะมากๆเหมือนกันมีคอมเมนต์บอกมา งั้นเราไปฟังกันเลยนะครับกับเพลง If I Can Have You ครับผม
I can't write one song that's not about you.
โอ้โห โอ้
Can't drink without thinking about you.
โอ้โห
Is it too late to tell you that everything means nothing if I can't have you? Yeah. I'm in Toronto and I got this room, but I might as well be in a hotel room.
โอ้โห โอ้โหเจแบบแบด มากอ่ะ
Yeah, it doesn't matter 'cause I'm so consumed, spending all my night
เปลี่ยนสร้อยแล้วตอนแรกเป็นสร้อยใหญ่
reading texts from you. Oh, I'm good at keeping my distance.
ๆโอ้โหเติร์ด
I know that you're the feeling I'm missing. You know that I hate to admit it, but everything means nothing if I can't have you.
อูเติร์ดก็ สำเนียงดีนะ
Sing along. I can't write one song that's not about you.
โอ้โห
Can't drink without thinking about you. Is it too late to tell you that everything means nothing
คือเวลาเจมส์ร้องเพลงครับมันแบบ
can't you?
โอ้สดใสมากเลยอะ
Yeah. I can't write one song that's not about you. Can't drink without thinking about you. Is it too late to tell you that everything means nothing if I can't have you?
อื ม
Yeah. I'm so sorry that my timing's on, but I can't move on if we still gonna talk.
ชอบจังหวะที่แบบเติร์ดร้องแบบแผ่วๆอ่ะ เพราะ
Is it wrong for me to not want half?
อื ม
I want all of you, all the string attached. Oh, I'm good at keeping my distance. I know that you're the feeling I'm missing. You know that I hate to admit it, but everything means nothing if I can't have you.
แต่เวทีมันมืดไปนิดอะ มองเห็นหน้าน้องสอง คนไม่ชัดอะ
I can't write one song that's not about you. Can't drink without thinking about you. Is it too late to tell you that everything means nothing if I can't have you? Yeah. I can't write one song that's not about you.
อื
Can't drink without thinking about you.
ม
Is it too late to tell you that everything means nothing if I can't have you? Yeah. I'm trying to move on, forget you, but I hold on. Everything means
แบบเอาอยู่มากๆเลยแค่ สองคนอะ
everything means nothing, baby. I'm trying to move on, forget you, but I hold on.
แบบท่าเจมส์
I can't have you, yeah.
I can't write one song that's not about you. Can't drink without thinking about you.
Is it Too late to tell you that
Everything means nothing if I can't have you.
I can't write one song that's not about you.
โอ้
Can't
จังหวะเมื่อกี้กรี๊ดแน่ๆอะ
about you, baby. Too late to tell you that everything means nothing if I can't have you. Yeah.
โอ้ยเอาอยู่เอาอยู่ ดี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  โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่เพลงสุดท้ายกันเลยนะครับ กับเพลงลืมไปครับผม ไปเลย ส่วนตัวชอบเพลงนี้อยู่แล้วด้วยนะฮะ อันนี้ใครเอ่ย
เรื่องราวตั้งมากมายที่ต้องเจอในชีวิตทำให้คนอย่างฉันนั้นไม่ทันจะได้คิดว่าแท้จริงมันคืออะไร
เจมออกมาก่อนนะครับ
ที่สำคัญสำหรับจิตใจ มีผู้คนมากมายที่ต้องเจอในชีวิต ใส่ใจให้กับเขาแต่ก็ลืมไปอีกนิดว่าฉันหันหลังให้กับใครที่ใกล้ชิด
เสียงเจมแบบน่ารักใสๆดีอะ ชอบ
และเขานั้นสำคัญขนาดไหน มีเงินทองมากมายซื้อความรักความสุขไม่ได้
เติร์ด
แต่ว่าฉันนั้นก็ไม่รู้สึกตัว ว่ามันดีแค่ไหนที่มีเธอ
เติร์ดนี่ร้องเสียงสดได้สุดยอดมากๆเลยอะ
ลืมไปว่าทุก้วันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม
แจ็คกี
ลืมไปว่าฉันควรจะกอดเธอไว้
เสียงใสมาก
ลืมไปว่าชีวิตเปราะบางขนาดไหน ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าชีวิตมันดีแค่ไหนที่ได้พบความรักดีๆของเธอ
โอ้โหเสียงใสมากเลยนะชอบอ่ะ อยากฟังปอร์เช่แรปอีกอะมีไหมเนี่ย
ฉันเห็นผู้คนมากมายตามหาความหมายของชีวิต
มาแล้ว
เพราะต่างคนต่างก็ตีความหมายมักจะมีหลากหลายทางความคิด
อืม
แต่ฉันยังจมกับกองทุกข์และไม่เห็นจะสุขเลยสักนิดแม้จะเดินทางมาไขว่ไปคว้าได้รางวัลมาทั่วสารทิศแล้วกลับบ้านหอบกายที่อิดอ่อน
โอ้โห ปอร์เช่แบบแรป inner ดีมาก
เมื่อเปิดประตูเข้าไปแล้วไม่เจอเธออยู่เหมือนวันก่อน
โอ้ใจเต้นเลยฮะ
เก้าอี้ผ้าห่มที่นอนรวมถึงปลอกหมอนที่เคยซื้อไว้
เนื้อดีมาก
จะมีประโยชน์อะไรหากไม่มีเธอได้อยู่ได้กินได้ร่วมได้ใช้ เพราะเราต่างใช้เวลาตามหาไขว่คว้าอะไรตั้งมากมาย
โอ้
เพราะทุกอันที่อยู่ใกล้ชิดอยู่กับหมู่มิตรหรือว่าอยู่รอบๆกายทรัพย์สินที่มากอันนั้นแต่ซื้อเธอนั้นกลับมาไม่ได้ เวลามันจึงสำคัญพรุ่งนี้อีกกี่วันฉันก็ตอบไม่ได้
โห
มีเงินทองมากมาย ซื้อความรักความสุขไม่ได้แต่ว่าฉันนั้นก็ไม่รู้สึกตัว
โอ้ยพอแบบหลังจากจบแรปของปอร์เช่แล้วแบบพอเติร์ดมารับอ่ะ
ว่ามันดีแค่ไหนที่มีเธอ
ดีมาก
ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าฉันควรจะกอดเธอไว้ ลืมไปว่าชีวิตเปราะบางขนาดไหน ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าชีวิตมันดีแค่ไหนที่ได้พบ
โอ้โหมีการลูบหัวกันด้วยเอ็นดูน้องแหละ
ความรัก ดีๆของเธอ และตอนนี้จะทำเช่นไรก็ไม่อาจย้อนให้เธอกลับไม่ยืนอยู่ตรงนี้ อยากขอแลกเสียเวลา กับทุกสิ่งที่ฉันมีแค่ได้กอดเธอ
เสียงเติร์ดอินมากเลยครับ
ให้นานอีกครั้ง
โอ้โห
ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าฉันควรจะกอดเธอไว้ ลืมไปว่าชีวิตเปราะบางขนาดไหน
โหเปราะบางมาก
ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าชีวิตมันดีแค่ไหนที่ได้พบความรักดีๆของเธอ
ความสุขมันอยู่ที่ใดหรืออยู่กับใครที่มีความสุข
เฮ้
ความสุขมันอยู่ที่ใจไม่มีอะไรก็มีความสุข
ย เจมส์ก็แรปว่ะ
ความสุขอาจอยู่ไม่ไกลเกิดขึ้นภายในนั่นแหละความสุขและความสุขเกิดขึ้นที่ใจมีเธอข้างกายก็มีความสุข
โอ้ย
ความสุขมันอยู่ที่ใดหรืออยู่กับใครที่มีความสุขความสุขมันอยู่ที่ใจไม่มีอะไรก็มีความสุข
แรปดีมาก ทั้งเจมส์ทั้งปอร์เช่เลยครับ
ความสุขอาจอยู่ไม่ไกลเกิดขึ้นภายในนั่นแหละความสุขและความสุขเกิดขึ้นที่ใจมีเธอข้างกายก็มีความสุข
ที่ได้พบความรักดีๆ ของเธอ
โอ้ ยอย่าเพิ่งจบ จบแล้วเหรออย่าเพิ่ง จบแล้วครับ จบแล้ว โอ้ สุดยอดมาก งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ หลังจากที่ดู showcase ของ Trinity Stage 1 จบแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าเป็น 5 เพลงที่เยี่ยมมากๆเลยนะครับ ทั้งเพลงเร็ว เพลงช้า หรือเพลงที่ร้อง 2 คน ร้อง 4 คน มันดีไปหมดเลยครับ คือทุกอย่างลงตัวหมดเลยอะแล้วเคมีคือดีมากๆ ทั้งร้อง ทั้งเต้นทุกอย่าง perfect มากๆ และที่สำคัญน่ะ ทั้ง 4 คนน่ะร้องสดด้วยอะคือพอใส่หูฟังอะครับ เรารู้เลยอะว่าแบบนี่คือการร้องสดอย่างแน่นอนอะคือร้องไม่มีเสียงตกไม่มีเสียงแกว่งเลยครับ มันเยี่ยมมากๆเลยอะและสิ่งหนึ่งที่เห็นได้เลยนะครับ ก็คือการ perform บนเวทีนะครับ คือทั้ง 4 คนอะเอาอยู่มากๆเลยอะมีเสน่ห์มากๆ ทั้งแจ็คกี้ ปอร์เช่ เติร์ดหรือเจมส์นะครับ ทุกคนแบบโหใส่เสน่ห์ของตัวเองอะใส่เอกลักษณ์ของตัวเองออกมาได้แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอะมัน หลังจากดู stage 1จบแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้อยากดู stage 2มากๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวขออดใจไว้ก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ไว้มาทำ react พร้อมกันและให้เพื่อนๆดูพร้อมกันนะครับ ว่าความรู้สึกของผมที่ได้ดู stage 2เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับจุดเด่นของทั้ง 4 คนนะครับ บอกได้เลยว่ามันชัดมากๆนะครับ ซึ่งแต่ละคนมีสไตล์ที่ชัดเจนมากๆเลยอะอย่างเจมเองอะเจมก็จะร้องเพลงแบบเฮ้ยออก bad bad หน่อยแต่แบบเฮ้ยเขาแบบ perform ดี ส่วนเติร์ดเนี่ยร้องเพลงออกแนว cool ๆซึ่งเขาก็สามารถ keep ความ cool ของเขาได้อะส่วนปอร์เช่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับแรปได้แบบอินมากๆ ผมชอบมากๆเลยส่วนแจ็คกี้นะครับบอกได้เลยว่าเสียงใสมาก โอ้โหเสียงแบบชวนฝันมากคือตอนที่แบบแจ็คกี้ร้องนี่แบบโอ้ยนี่มันคือเสียงสวรรค์ชัดๆเลยอะเอาเป็นว่าครั้งหน้านะครับ ไว้ติดตามรอดู stage 2กันดีกว่านะครับ ว่าทั้ง 4 คนเนี่ยจะ perform ยังไงบ้าง และผมจะ react ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ และวันนี้นะครับการ react showcase stage 1ของวง Trinity ก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ครั้งหน้าจะมา react อะไรอีกอย่าลืมติดตามชมนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมีเรื่องแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ